ดูดิ ลบมือออกจากใบหน้าได้เนียนมากๆ คือตอนนี้มือถือซัมซุงพร้อมให้เราอัปเดตเป็น One UI เจ็ด แล้วนะ อัปเสร็จเนี่ยอย่างกับได้มือถือเครื่องใหม่เลย ตัว ยู ไอ ใหม่จัดเรียงไอคอนต่างๆ ได้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น มาพร้อมฟีเจอร์ Now Bar ลองกดปุ่ม Home ออกมาจากแอปทำให้เราสามารถกดเปลี่ยนเพลงได้จากตรงนี้เลยอย่างเจ๋ง มีฟีเจอร์ Audio Eraser ด้วยนะ เวลาเราไปถ่ายด้านนอก คลิปไหนที่มีเสียงรบกวนแบบนี้
ทดสอบตัดเสียงรบกวนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
เสียงลำธารเนี่ยดังมาก ให้มากดสัญลักษณ์วิงวิงตรงนี้ครับ เลือกหัวข้อ auto หรือจะปรับระดับการตัดเสียงรบกวนเองก็ได้นะ และลองกดเล่นดู
ทดสอบตัดเสียงรบกวนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง คือตอนนี้เสียงลำธารดังมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะตัดเสียงรบกวนดีหรือเปล่า
ดูดิคือตัดเสียงรอบข้างได้ดีมากๆ อีกหนึ่งปัญหาเวลาถ่ายรูปหมู่หรือภาพเซลฟี่ มันชอบมีคนหนึงหลับตา <laughs> ก็แก้ได้แล้วนะ ด้วยฟังก์ชัน Best Face ก่อนถ่ายให้เปิดโหมด light ไว้ก่อน พอถ่ายเสร็จถ้าบังเอิญมีคนหลับตาแบบนี้ ก็แก้ไม่ยากหรอกครับ ให้เราปัดรูปขึ้นหนึ่งครั้ง และมาจิ้มเลือกหัวข้อ เลือกใบหน้าที่ดีที่สุด อยากให้ใบหน้าใครลืมตา ก็จิ้มเลือกใบหน้าคนนั้นได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นใบหน้าของเราเองนะครับที่มือถือบันทึกไว้ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความสวยงามเนียนตาและเป็นธรรมชาติครับ ใน One UI เจ็ด ใครสายถ่ายวิดีโอ เราสามารถเลือกบันทึกด้วยไฟล์ Log ได้แล้วนะ Log ไฟล์เนี่ยจะเก็บข้อมูลสีและแสงของภาพได้เยอะมากๆ คือสามารถเอามาถ่ายในระดับมืออาชีพได้เลย มาดูฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดกันครับ Generative Edit ผมลองให้แฟนเอามือปิดตาข้างขวาไว้ และกดถ่ายมาลองดูว่าฟังก์ชันนี้จะลบมือและสร้างใบหน้าอีกครึ่งหนึ่งให้แฟนของผมได้หรือเปล่าทำการวาดรูปทรงมือไม่ต้องวาดเหมือนก็ได้นะ คือมือถือเนี่ยมันค่อนข้างฉลาด มัน select มือให้เราเองเลย เราสามารถลบและกดสร้างใหม่ได้เลยครับ แล้วดูดิ คือสร้างใบหน้าอีกครึ่งหนึ่งได้เหมือนตัวจริงเป๊ะเลย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบเลยนะ เอาจริงคือแค่อัปเดต One UI เจ็ด แต่รู้สึกอย่างกับเหมือนได้มือถือเครื่องใหม่ <laughs> ผมว่าซื้อมือถือทั้งทีก็ควรจะใช้ได้ยาวๆแบบนี้ ถือว่าดีมากๆ ที่ซัมซุงยังอัปเดตซอฟต์แวร์ให้มือถือรุ่นเก่าๆ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ดูจบแล้วก็อย่าลืมไปอัปเดต One UI เจ็ด กันนะทุกคน